สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ ไปพักผ่อนร่างกายเติมพลังให้จิตใจกันสักหน่อยนะคะ เพื่อนๆชอบเที่ยวแนวไหนกันบ้างคะ ถ้ายังคิดไม่ออก วันนี้ sarathai ขอแนะนำ3สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจค่ะ วันนี้นะคะ ขอเก็บภาพสวยๆของ 3 ประเทศมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ประเทศที่ 1 ก็คือประเทศจีนค่ะ ประเทศจีนเขาตั้งอยู่ที่เอเชียตะวันออกนะคะ มีเมืองหลวงชื่อว่าเมืองปักกิ่งค่ะ เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะคะ มากถึง 1,400 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ 4 สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของประเทศจีนนะคะ 1. กำแพงเมืองจีนค่ะ เป็นกำแพงที่ยาวที่สุดในโลก ครอบคลุมถึง 9 มณฑล ถ้าจะไปก็ไปช่วงฤดูใบไม้ผลิจะสวยนะคะ 2 ค่ะ จัตุรัสเทียนอันเหมิน เป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ และสถานที่ที่ 3 คือ พระราชวังต้องห้ามค่ะ เที่ยวชมตำหนักจีนนะคะ ที่อยู่ในพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ และ 4 คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะอิฐแดง ชมงานแสดงศิลปะค่ะ ลำดับที่ 2 ก็คือประเทศอิตาลีค่ะ ตั้งอยู่ที่ยุโรปใต้และตะวันตก ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอิตาลี และคั่นด้วยเทือกเขาแอลป์ มีเมืองหลวงและเมืองใหญ่ที่สุดคือกรุงโรม แล้วก็มีศูนย์กลางเศรษฐกิจอยู่ที่มิลานค่ะ อิตาลี เมืองแห่งศิลปะและทิวทัศน์อันงดงาม สถานที่สำคัญก็จะมี 1 กรุงโรมค่ะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่เก่าแก่กว่า 2,700 ปีค่ะ และ 2 นครรัฐวาติกัน ศูนย์กลางคริสตจักรนะคะ ที่สมเด็จพระสันตะปาปาเป็นประมุข ณ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ 3. เวนิสค่ะ ราชินีแห่งทะเลอาเดรียติก ที่รายล้อมไปด้วยคูคลอง 150 สาย มีตึกอาคารสีสันสดใส ตัดกับสีน้ำทะเลที่เป็นสีฟ้าได้อย่างลงตัวค่ะ เมืองแห่งอารยธรรมโรมัน ศิลปะงดงาม ความเก่าแก่ที่คลาสสิก และแฟชั่นที่ทันสมัยค่ะ ประเทศที่ 3 ก็คือฝรั่งเศสค่ะ ตั้งอยู่ที่ยุโรปตะวันตก เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มสหภาพยุโรปนะคะ นักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนก็มักจะนึกถึงความโรแมนติกเหมือนเทพนิยาย งานศิลปะที่คลาสสิก กลิ่นอายของความเป็นเมืองน้ำหอม ไวน์ บ้านเมืองที่สวยงามและมีเสน่ห์ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างเช่น 1. หอไอเฟล ที่สร้างขึ้นเมื่อปี 1889 จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของฝรั่งเศสจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 2 ก็คือเมืองแรนค่ะ เมืองเล็กสุดคลาสสิก 3. พระราชวังแวร์ซายค่ะ เป็นพระราชวังที่ใหญ่และสวยงามหรูหรามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะ ติด1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก 4. พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ค่ะ งานศิลป์อันทรงคุณค่าระดับโลกและเก่าแก่ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บภาพวาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างเช่นโมนาลิซาค่ะ ขอบคุณที่รับชมติดตามไลค์แชร์ sarathai สวัสดีค่ะ